ชาดกชาติที่173 ลุฏภิกชาดกนางนกไสกับช้างเกเร วัฒนาชมคำเป็นผู้ลำผู้ร้อง ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้สร้างเวรกรรมกับผู้ใดเลยเพราะผลร้ายจะสนองตอบอย่างรุนแรงเช่นกัน พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวรย่อมระนับด้วยการบ่จองเวร ลำดับต่อจากนี้ไปเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้โอ้ย ลาเพิ่นว่าฟังเอ้ยฟังลำลองเสียงแค้นทองดังยาวยาว ทิพเพิ่นดีมาบอกข่าว ซอยรักษาหน่อหิดเขา อีสานเจ้า ให้อยู่นำ หมอลำลอง ให้อยู่ทนเด้อแฟนแฟนเอ้ย เอ้ยเอ้ย ลานา มาสิเดกเอาเรื่องสร้างใหญ่เกเรไปใส่พี่พังฮักสิ่งของนอชาวบ้าน พังเฮือนซ่านสวนหัวเฮือนขั้วหัวไห้ ยังมีนางนกใส่ไข่ในดินบ่อยู่ฝ่าขอหยาดตั้งแต่ทน ยังมีสร้างอีกคันนั่นโขงหนึ่งคือฝูงเที่ยวหากินนอลุงนั่นอยู่ ดงพงดาว มันก็พากันกล่าวมาทั้งห้างนางนกใส่สร้างฝูงใหญ่สิเหยียบซ้ำ กุมมารหน่อยปีกบ่มี นางนกใส่บินทีลีไปขอกราบไพ่สารนางขอทานว่านหาพอพญานกโขงสร้าง ซอยดูแลนางบา ง หนูคือนางนกใส่ลูกยังบินนอบ่ได้ยุบขอหยาปองสิไป สร้างกะลับปากได้พ่อไปหอดหั่งนกหน้าเค้นยืนประกบหั่ง พวกหมูนาเค้นใหญ่ จนว่าโตสุดท้ายไพ่สารจังออกยางพญาสร้างนอบอกน้อง ยังมีสร้างอีกหนึ่งโต เกเรคุ้มบ่ได้ แตกปอกบ่คือไผ ขอเองเด้อนาง ดอกพอภายนอสารเบา นางนกไซบินไปเข้าก็เลยขออ่อยกาวสร้างเกเรกะแหงห่าว บ่มีแล้วว่าสิฟัง คอยสิเหยียบลูกเจ้าให้แบนอยู่หังขี้ฝอย นางนกไซบินวอยหา ไปพึ่งกาขอลอง กาก็เหลือตัวน้องเอ้ยสิซอยบอกแมงวันตัวหน่อยๆทั้งขบพร้อมให้ซอยกันสร้างเกเรมาหอนันก็เลยแซวนอบินเจาะโลกกตานาเคนให้บอดทางนอสองเบือง แมงวันวอยวอยใดบินไปขี่ใส่ เป็นหนอนตาบอดเบืองบ่มีหูปองทาง กบกะห้องอยู่ข้างอยู่เทิงลมคอยสลับ ห้องอยู่เทิงนอกภูเขาเปลี่ยน กันเที่ยวห้อง โตหน้าเขี้เหนียวน้ำในตาบ่เห็นหงได้ยินกบหามองว่ามีน้ำนั่นอยู่เทิง พ่อสร้างไปหอแล้วกบทั้งลมกระเซวเสียงสร้างเที่ยวไปเที่ยวมาพองตานอสองเบืองบ่เห็นใสสาจอยตกเขาตายนั่นค่าทีเกิดเป็นสร้างบ่มีคุณธรรมแท้ๆมันเลยแพ้เหม็นหมู่ไผ นกกระจังคอยได้ นั่นไปขอบคุณกบขอบทั้งกาทั้งแมงวันได้ซอยกันข้าวนี้นิทานทำสอนไว้อย่าทำเว้นสร้างก่อผลสนองนอต่อพอโตแท้สิท้อกัน สุภาษิตว่านั้นเพิ่นสอนว่ามาเด ว่าอเวเลนะ จะสัมมันติเอ่ยให้คอยจำนอเอาไว้ เว้นของไผ่มันแท้ อย่าจองกันมันสิจอง อุทาหรณ์บอกพี่น้อง นิทานนี้ สิอวยลง นิทานนี้ สิอวยลง หงทองคำเอ่ย เอ่ยละนา
พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวรย่อมระนับด้วยการบ่จองเวร